ด้วยหัวใจ
คนไข้ปลอดภัยแล้วนะคะ ได้พักผ่อนสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มุก กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ เพิ่งให้เลือดไป เดี๋ยวพี่อยู่ดูแลพลอยเอง
มุกไม่เป็นอะไรหรอกค่ะพี่เพชร ให้มุกอยู่ต่ออีกหน่อยเถอะค่ะ มาจ้ะ
โอ้ยแม่เศรษฐีร้อยล้าน จะหิ้วปิ่นโตไปให้พี่สาวแต่เช้าเลยเหรอจ๊ะ
อะไรกันเนี่ยพี่มีน เจอหน้าก็หาเรื่องกระทบกระเทียบเปรียบเปรยได้ตลอดเวลาไม่เบื่อบ้างหรือไงฮะ
ไม่เบื่อแล้วฉันก็ไม่ได้พูดกับแกไอ้เป๋หุบปากไปเลย นี่แม่มก เอาเงินมาใช้สักสามหมื่นสิ
มุกไม่ได้เบิกเงินติดตัวมากขนาดนั้นหรอกค่ะคุณแม่ แต่เดี๋ยวมุกไปถอนเงินมาให้นะคะ
ไม่ต้องเลยหนูมุก เขาก็มีเงินเดือนใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเองหนูมุกไม่จำเป็นต้องให้หรอก
ทำไมยะเงินแค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกนะไอ้เสือมันแบ่งมรดกให้ต้องเป็นร้อยล้านแหมให้แม่ผัวแค่นี้จะเป็นไรไปฮะ
หนูมุกไปเยี่ยมยายพลอยนะ มานี่เลยพี่นิน
อะไร
มานี่มานี่
อ้าวพอแล้วเดี๋ยวนี่ไปเบาๆอ้าวตายจะจับฉันไปไหนนี่ปล่อยอยู่นี่นะปล่อย
อืม
ไปเตะนี่แกเอาแรงมาจากไหนนะโอ๊ยไม่ตายแล้วปล่อยกูนะนี่โอ๊ย
นี่นี่
แรงควาย โอ้ย
อ่ะเอาไป
อะไร หวยเหรอ ซื้อแล้ว
ใจคอคิดแต่เรื่องนี้นะ เฮ้ย
จะให้คิดเรื่องอะไรล่ะ ที่อยู่ใคร
ไอโยทิศ
ไปได้มาจากไหน
นักสืบสิ ตอนแรกก็จะเอาตำรวจไปจับมันแล้วแต่ไอเสือมันห้ามไว้ เพราะกลัวว่าหนูยุ้ยจะต้องตามไปประกันตัวมัน ไอเสือมันอยากจะให้หนูยุ้ยเนี่ยหลุดพ้นจากไอพี่ชั่วนี้สักที และฉันเห็นว่าช่วงนี้พี่งุนง่านมาก ถ้าได้เจอคู่ขาเก่ามีอะไรทำจะได้ไม่มีเวลามาป่วนหนูมุกไง
ขอบใจ ไอ้ทิศ มึงหนีกูไม่พ้นหรอก
ค่อยๆนะคะ คุณยังเจ็บแผลอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วค่ะ มีใครมาเยี่ยมฉันบ้างไหมคะเนี่ย
ก็มีมาเรื่อยๆแหละค่ะ เมื่อคืนนี้น้องสาวคุณบอกว่าจะมาเยี่ยมแต่เช้าเลยนะคะ
ไอ้มุกก็หรอ มันคงจะมาหรอกนะ
อุ๊ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ คุณมุกอะห่วงคุณพลอยมากเลยนะคะ เมื่อวานเนี้ยพอรู้ว่าทางโรงพยาบาลมีเลือดไม่พอ คุณมุกรีบให้เลือดคุณพลอยเลยนะคะ
ขอบคุณคุณพี่มากนะคะที่ช่วยรับซื้อสร้อยของยุ้ย
ไม่เป็นไรจ้ะสวยถูกใจอย่างเงี้ยพี่ทุ่มไม่อั้น เออได้ยินมาว่าน้องยุ้ยเนี่ยขายบ้านไปแล้วเหรอคะ
อย่าเรียกว่าขายเลยค่ะเรียกว่าถูกยึดจะเหมาะกว่า เจ้าของใหม่เข้าใจดีตอนที่ยังขายบ้านไม่ได้เขาก็ให้ยุ้ยอาศัยอยู่ไปก่อนนะคะ
อืม น่าเสียดายนะคะบ้านออกจะสวยน้องยุ้ยไม่คิดจะซื้อคืนบ้างหรือคะ
โทษนะคะ ยุ้ยขอตัวรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ว่าไงพี่โย
แกไปปฏิเสธคุณประเสริฐเขาทำไม รู้ไหมว่าเขาโกรธมากเลยนะที่แกไปผิดคำพูดกับเขาอ่ะเขาเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่
พูดได้ดีนะพี่โย บาทเดียวยุ้ยก็ไม่เคยขอเขา
แต่แกรับปากเขาไว้แล้วจนเขาเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วแกก็ไปเบี้ยวเขาวินาทีสุดท้าย
ถ้าพี่โยจะโกรธที่ยุ้ยไม่ยอมขายตัวก็ช่วยไม่ได้ ชีวิตเป็นของยุ้ยยุ้ยจะไม่ยอมให้ใครมาบังคับยุ้ยได้อีกแล้ว
ยุ้ย ไอ้น้องโง่ มีทางสบายๆให้เดินก็ไม่ชอบดักดานออกไปจากมึง
น้ำค่ะ ผลไม้ค่ะพี่พลอย
วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวฉันกินเอง
ถ้างั้น ทานยาเลยไหมคะ
นี่แกอยู่เฉยๆเป็นบ้างไหมเนี่ย ฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ รู้นะว่าจะต้องทำอะไร
พลอยเป็นไงบ้าง
พลอยดีขึ้นมากแล้วค่ะพี่เพชร พี่เพชรมาแล้วแกกลับบ้านไปได้แล้วไป วุ่นวาย
ค่ะ มุกกลับก่อนนะคะพี่เพชร
จ้ะ นี่ ทำไมพูดจากับน้องอย่างนั้นล่ะ พี่มาถึงก็ไล่น้องกลับเลยอะ มุกเขาอุตส่าห์มาเฝ้าพลอยทั้งวันนะเดี๋ยวน้องก็น้อยใจแย่หรอก
ก็ไม่ได้ขอให้มาซะหน่อย
พลอยเองก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่ามุกเป็นคนให้เลือดช่วยชีวิตพลอยเอาไว้อะ แล้วทำไมยังทำแบบนี้กับน้องอีกล่ะ มีอย่างที่ไหน รู้ว่าน้องทำดีกับตัวเอง อยากจะขอบคุณแต่ก็ไม่กล้า ทำปั้นหน้ายักษ์ใส่ กลบเกลื่อนความเขินหรือไง
พลอยไม่ได้เขินนะพี่เพชร แต่ว่า พลอยก็พูดแบบนี้กับยายมุกมาตลอด อยู่ๆจะให้พลอยพูดดีๆน้องมุกคะน้องมุกขา พลอยทำไม่ได้หรอกนะ
ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรถึงขนาดนั้นก็ได้นี่ แค่ทำดีกับน้องบ้าง ให้น้องเขารู้ว่าเราแคร์เขาแค่นี้ก็พอแล้ว
มันพูดง่ายแต่ทำยากนะพี่เพชร ตั้งแต่ยายมุกเกิด พลอยก็รู้สึกเหมือนยายมุกเป็นคู่แข่งมาตลอด เพิ่งจะมีช่วงหลังๆนี่แหละ ที่พลอยยอมรับ ว่ายายมุกมันเป็นคนดีจริงๆเราก็สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่ถ้าจะให้พลอยทำดีกับยายมุก พลอยก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงเหมือนกัน
แค่พลอยคิดได้อย่างเงี้ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะ ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเถอะ พลอย พลอยอย่าอายที่จะแสดงความรักต่อให้กับคนที่รักแล้วก็ปรารถนาดีกับเรานะ รู้ไหม เพราะถ้าพลอยทำได้ใจพลอย จะมีความสุขขึ้นเยอะเลย
พลอย จะเก็บไปคิดดูแล้วกันนะ
นี่จ้ะน้องแพง
จะออกไปดูงานเหรอคะพี่โย
อ๋อ วันนี้พี่นัดกับเพื่อนคุณพ่อวันนี้จ้ะจริงๆแล้วก็เป็นธุระเล็กๆน้อยๆอ่ะแต่เขาอยากเจอพี่มากกว่าพี่ก็เลยต้องไปด้วยตัวเอง
แล้วจะกลับมาทันนัดทานข้าวด้วยกันเหรอคะ
พี่ไปสองชั่วโมงก็กลับมาแล้วจ้ะ ยังไงพี่ก็ต้องกลับมาทันนัดของเราแน่นอน
แต่แพงกลับดึกไม่ได้นะคะพี่โยอย่างมากคงไม่เกินสองทุ่ม
พี่รู้จ้ะ รับรองพี่มาส่งตรงเวลาเป๊ะ แค่น้องแพงยอมออกไปทานข้าวเย็นกับพี่ พี่ก็ดีใจจะแย่อยู่แล้ว พี่ไม่กล้าทำอะไรให้บ้านน้องแพงไม่สบายใจหรอกจ้ะ พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
ค่ะค่ะพี่โย
อ้าวเฮ้ย ถึงกำหนดจ่ายค่าเช่าวินแล้วพวกเองเมื่อไรจ่ายวะจ่ายมา
โอ้นี่ขับไม่ดีเลยพี่เฮ้ย
สยามครับ
โอ้มันทำใส่พี่อ่ะ
โอ้ยขี้เก๊กเอ้ย เห็นจะหล่อเลย ไม่รู้น้องแพงหลงไอ้บื้อนี่ได้ไงวะ
แต่เขาว่ามันรวยเป็นเศรษฐีมาจากเมืองจันทร์ด้วยนะพี่
อ้าวเฮ้ย แล้วข้าเนี่ยไม่รวยไงวะ วินเนี่ยก็ของข้าไอ้วินรถตู้หน้าตลาดโน่นก็ของพ่อข้า
น้องน้อง น้องน้องรู้จักผู้ชายที่ขึ้นแท็กซี่ไปเมื่อกี้ด้วยเหรอ
ก็ไม่ถึงก็รู้จักชื่อหรอกเจ๊ รู้แต่ว่ามันมาพักอยู่ในโรงแรมเนี่ยเป็นเดือนละ เก๊กบันไล แล้วเจ๊ถามทำไมอะ รู้จักมันเหรอ
ยิ่งกว่ารู้จักอีกมันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎ มันหลอกเงินฉันอะไปเป็นล้านแล้ว
จริงเหรอเจ๊ เจ๊เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฉันอยากรู้ว่ามันหลอกอะไรเจ๊ไปบ้างอะ
เล่าให้ฟังก็ได้นะ แต่เล่าจบแล้วอ่ะอยากจะขอแรงพวกน้องๆหน่อยรับรองได้เลยว่าค่าเหนื่อยอ่ะงาม
เฮ้ย อยากใช้หนี้แล้วเว้ย
มึงน่าอย่างแก รู้จักคำว่ารักด้วยเหรอเฮ้ยเลี้ยงหมา มันก็ไม่รักแกหรอก
รักแกแล้วมีตัวเดียว